ไม่ขึ้นเอา
ไม่ขึ้นจริง
จริงอ่ะ เอ้ย
สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็ช่องรัชนีมาแชร์นะครับวันนี้เรา เดินทางในโคราชเหมือนเดิมแต่ว่าสุดเขตโคราชนะครับวันนี้เราจะพา เอฟ ซี มาที่ เขาใหญ่นะครับมรดกโลกนะครับวันนี้เราจะพา เอฟ ซี มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเขาใหญ่เลยนะครับเจ้าพ่อเขาใหญ่นี่ประวัติไว้ธรรมดานะครับดังสุดๆนะครับแล้วก็ เรียกว่า ขออะไรได้ดังใจทุกคนนะครับไม่ว่าจะ งวดที่แล้ว ไม่ใช่งวดที่แล้วงวดก่อนที่เราไปหาตามหาคนหาย มากับลูกชายแกแล้วก็มาเขย่าเซียมซีขอพรขอ ขอพรแล้วก็บนบานศาลเก่าไว้ว่าถ้าเจอ หรืออะไรก็ช่างถ้าเจอหรือไม่เจอก็แล้วแต่เนาะขอ เดาบังเอิญก็ได้ไปได้ เขย่าเซียมซีได้เลขตรงกันเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองก็เจ็ดสองเลยนะตรงกันแล้วหวยงวดนั้นก็ออกเจ็ดสองจริงๆ แต่เราไปซื้อสองเจ็ด มันก็เลย ซื้อลอตเตอรี่สองเจ็ดเนาะมันก็เลยมันมันออกเจ็ดสองอ่ะงวดนี้เราไปขอกับเจ้าพ่อเขาใหญ่กันดีกว่านะศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ
ปะปะ
พอพอกับอ่า เขาเรียกว่า ย่าหมูนะครับพอกับย่าหมูหรือปะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปหา
อ่ะเดินทางเข้ามาเป็นระยะเวลา ประมาณสักห้าร้อยเมตรเนาะจอดรถไว้ ข้างนอกแล้วเราก็เดินเข้ามาจะได้ไม่ต้องเสียค่าบัตร ค่าผ่านประตู
สองร้อยเมตร
เอาสองร้อยคิดแต่ยี่สิบบาทเอาเดินเข้ามาประมาณสองร้อยเมตรไม่ถึงห้าร้อยเมตร อีกนิดอีกนิด อากาศเย็นมากหรือเป็นเพราะว่าเรามาตอนเย็นก็ไม่รู้ สวยมาก ธรรมชาติ สุดๆโอ้ย เย็นเย็นออกหนาวหนาวไปเลยอ่ะ
พูดเย็นมากเลยเนาะ
โอ้เย็นจริง อ่ะและแล้วก็ถึงทางขึ้นแล้ว ทางขึ้นศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เดี๋ยวอ่านประวัติก่อนประวัติ ประวัติศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ อ่านเอาเด้อ เหนื่อย ปะ
ครับมา บันไดขั้นแรกเราจะก้าวผ่านความจน ก้าวผ่านความจนไปหาความมั่งมีกับ ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
มีแหล่งบูชาดอกไม้ธูปเทียน ปะบูชาดอกไม้ธูปเทียน
อ่า ยี่สิบบาท ไม่มีธ บาท
ร้อนมันนี่
ห้าดอก
อันนี้ใช้ได้
อันนี้อะไรรถปืนใหญ่
นี่เราจะข้อห้าดอก
ไป ไป
ทำบุญ
เดี๋ยวนะบอกบุญบอกบุญ
ชวนโฮ
ร่วม
อันนี้น่าจะใส่ธงได้นะ
เชิญร่วมสร้างอุโบสถวัดป่าอำนวย ผล
ใช่ไหม
อ๋อเป็นตู้ <laughs> คิดว่ามีหมายเลขบัญชีเป็นตู้หยอดเป็นตู้หยอด ไปเราไป กราบขอ พร ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
ไม่มันหมด
อันนี้เป็นบริเวณรอบๆเนาะรอบๆศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ธรรมชาติสุดๆ
สุนยะตะวาสียัง นยะตะวะสียังนัส นายะตะวะสียังนัสสีสุนยาตะวะสียังนัสสี
เรียบร้อยเราไปข้างในศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
มาวิโรสังขารพระครอบครัว
เสียงวงแหวนด้วยแล้วก็เขย่าเซียมซีด้วยเหรอ
ครับ
อ่ะขอสัก วงแหวนสัก
สองตัว
สองตัว เขาดูตัวไหนเป็นหลัก ดูแหลมเหรอ
เนี่ย
ยังเป็ดแล้วเขาไปทั้งเป็ดมากกว่า
แปด แปด
วงแหวนให้โชค นี่ สี่
สี่มันจะเป็นเจ็ดกันเลยเนาะ เจ็ดสี่แปดสี่
แปดสี่ไม่เราต้องดูว่าลูกศรแบบ
นี่ยังอยู่บน
เออใหญ่ๆเขาอยู่เส้นไหนนี่ไงเขาเข้าไปข้างเลขแปดมาก็เห็นไหมเออแหลมๆอ่ะ
แปดอืม แปดสี่
แปดสี่แปดสี่
นะไปเซียมซีต่อ
วงแหวนให้โชคแปดสี่ ไอ้เขย่าเซียมซีข้างนอก โอ้ เราก็ไม่ได้ขออะไรละขอแต่ยอดวิวปังๆเฮงๆมาถึงแล้วจุดเขย่าเซียมซี
อืม ยกช้างก่อน
อะ
ยกช้าง
ยกช้างก่อน
ยกช้างก่อน
เอาลองยกดู
อุ้ย
ช้างทองคำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผิด <laughs> ทางที่ถนัด
อะไรวิธีอธิษฐานช้าง อะไรสักอย่าง วิธีอธิษฐานช้าง ยกช้างเสี่ยงทายความสำเร็จ นั่งคุกเข่า
ผู้ชายยกนิ้วก้อยยกครั้งที่หนึ่ง เรื่องที่อธิษฐาน ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ขึ้น ยกครั้งที่สอง อธิษฐานซ้ำเรื่องเดิมถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ไม่ขึ้น ถ้าเป็นไปตามนั้นแสดงว่าเรื่องที่ต้องการถ้า ประสบความสำเร็จ นิ้วก้อย
อันนี้ก็ยก
ใช่
อ๋อ เออ
นิ้วก้อย
เอากระทั่วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ยกขึ้น
เมื่อกี้ไม่ได้อ่านสองไอ้เลย โอ้
ครั้งที่สองถ้ายกไม่ขึ้นแสดงว่าเสี่ยงเซียมซีได้ แต่ก็คงจะขึ้นแหละ มันเป็นความเชื่อเนาะ
อืมอ๋อ
อ่ะครั้งที่สองนะครับคืออธิษฐานซ้ำเรื่องเดิม ถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ไม่ขึ้นนะครับ
อ๋อข้างที่สองให้ยกไม่ขึ้น
ก็คือนะครับก็คือยอดวิวเนาะที่แน่คือเราก็ต้องขอยอดวิวนะครับอันดับแรก
อันนั้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเอา
ไม่ขึ้นจริง
จริงอ่ะ เอ้ย
ๆไม่ไม่ขึ้นจริงๆ
จริงอ่ะเอาแล้วปังแน่อ่ะโอเคเสียงเซียมซีกัน
อืม ไม่ขึ้นจริงไม่ขึ้นจริง
อ๋อเซียมซีเขาจะมีเป็น คือเอาออกมาแค่ตัวเดียวเนาะมันจะมีสอง
ไม่ขึ้นจริงๆอะเนี่ย
อ๋อบางอันก็เป็นอ๋อมีหลายเลข
เออว่ะ เหมือนกับที่คราวที่แล้วที่มาเลย
อ่ะ
มาที่แรกก็ไม่ขึ้นอย่างนี้แหละตัวนี้เลยแหละ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ อ่ะเขย่าเซียมซีหาเลขเด็ดให้ เอฟ ซี ได้ไป ซื้อลอตเตอรี่ เลขที่เอา
หนึ่ง
หนึ่ง ห้าหนึ่งก็เขย่าอีก อ๋อ ได้เลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
ยกไม่ขึ้นจริงๆเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ
เหรอ
ไม่ขึ้นจริง
เอาไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น
ๆปีปีหน้าดิจริงจังหน่อย
นี่อันที่สองเลขอะไรเอ่ย
สองสามหนึ่งสองสาม
เอา หนึ่งหนึ่งสองสามเอาพอ พอละสามตัวละ
หนึ่งสองสาม นี่ยกไม่ขึ้นจริงนะจริง
อ๋อหนึ่งอุ้ยเรียกเรียงเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งไม้แรกได้หนึ่งไม้ที่สองได้สองสามก็เป็นหนึ่งสองสาม เลขหนึ่งสองสามเนี่ย เคยออกนานแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยสมโอเป็นเด็กน้อยสมโอจะชอบพูดว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเราตามตั้งหลายงวดพองวดที่เราไม่ตามมันออก
โชคมันหมานนะครับเด้อ
ไป ตีค้อง ช่องเราจะได้ดังกังวานไปทั่วโลก
ต้องดังๆกลางวันนะครับเด้อ
สาธุ
สาธุ
อ่ะคลิปนี้จบไหม จบดีกว่าเนาะ
อืม
อันนี้คืออะไร
ผู้อุทยาน
ผู้บุกเบิกอุทยานแห่ง นายบุญเหลือโอกิตนางสาวบุญเหลือ <laughs> นี่เป็นประวัติผู้บุกเบิกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นายบุญเหลือสายสอน นะจ๊ะ คนแรก สองห้าสองพันห้าร้อยสาม อืมอ่ะโอเคคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ